แล้วอ่ะ เกิดโดยกรรมไง มีกรรมเป็นแดนเกิดไง
สิ่งที่ทำ
ถ้าเราฝึกเนี่ยเราจะรู้เลยนะกรรมเราในอดีตเราทำอะไรมามั่งระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วจะเมื่อไหร่ตายเนี่ยเราจะรู้เลย ไม่รู้ได้ไงเพราะเราทำมาในอดีตไง คือปัจจุบันมันมาจากอดีต ใช่ไหมล่ะ
อืม
การกระทำปัจจุบันคืออนาคต ถ้าเราทำปัจจุบันฝึกพุทธศาสตร์ในปัจจุบันมันก็ย้อนอดีตได้ เพราะอดีตที่เราบันทึกไว้คือถ้าเราทำกรรมอะไรอะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นอะกรรม แต่
อืม
จิตจิตเราเป็นตัวบันทึก
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าเราฝึกจิตเนี่ยเราสามารถจะ ย้อนไปได้ไหมล่ะ ได้ดิ
ถ้าอยู่ในพุทธมนต์จริงๆน่าจะไปได้อะค่ะหลวงตา
ได้ดิ
แล้วถ้าวันนี้พวกหนูอะยังฝึกไปไม่ถึงขั้นที่รู้ว่าตัวเองเคยทำอะไรมาค่ะ
ก็ต้องฝึกให้รู้ดิ ก็ตัดไปดิ ตัดโลกไป
อืม
ถามว่าเราเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรล่ะ
ถ้าอยู่ในโลกมนุษย์ก็อาหารที่ปัจจัยสี่อะเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ถูก ก็เราติดเนี่ยปัจจัยสี่ ถ้าเรามีมากเราก็ติดมากใช่ไหมล่ะ
อืม
มีน้อยก็ติดน้อยไม่มี ก็ไม่ติดก็เป็นทุกข์อีกไม่มีเวลาจะฝึกอีก
อืม
ไม่มีเวลาจะหยุดแล้วเราจะย้อนได้ไหมเอา
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้
อย่างนั้นพอนึกภาพตามใช่ไหมคะหลวงตา มันเหมือนว่าตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยเราก็ต้องติดกับดักกับการที่ถูกหล่อหลอมให้ไป
ติดโลกไง
วิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้ติดโลก
ติดวัตถุมายุคนี้ไง เราไม่หยุดเราโชคดีเรายังพอหยุดมั่งไม่หยุดมั่งอ่ะ เรายังรู้มั่งแล้วตอนเนี้ย ถ้าจะให้รู้จริงๆเลยนะ ตายกี่นาทีเดือนไหนวันไหนในอนาคตเรารู้เลยอ่ะ เพราะอายุไข
อืม
อายุไขอ่ะมันมาจากอดีต
งั้นแสดงว่าคำว่ารู้มั่งไม่รู้มั่งเนี่ย พวกเราที่มาสวดมนต์กันทุกคนยังได้รู้อะไรบ้างอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ยังรู้แล้วมากว่าเตรียมตัวตายไง เพราะมันตายจริงๆไม่ใช่ตายหลอกๆ
เนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลวงตามักจะพูดว่าให้ฝึกเตรียมตัวตาย
ใช่
ตอนนี้หนูเริ่มจะเชื่อหลวงตาในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วอะค่ะ สิ่งแรกที่เราควรจะเรียนและควรจะฝึกเกี่ยวกับเรื่องเวียนว่ายตายเกิดคืออะไรคะ
หยุด หยุดโลก หยุดอารมณ์ทางโลกโดยเฉพาะอารมณ์ไม่ดี
ตัวเดียวเลย
ใช่
แสดงว่าอารมณ์ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยคือสิ่งที่ตัดรอนอนาคตที่ดีเลยเหรอคะ
อย่าเพิ่ม ให้หยุดให้มันอยู่แค่นั้น ไม่ใช่ไปตัดกรรมไม่ดีนะไม่ใช่มันตัดไม่ได้บันทึกแล้ว <laughs> เพียงแต่ให้มันอยู่อย่างนั้น
อืม
พอมันโดน คลื่นไม่ดีเนี่ยแล้วก็กลับมา หาพระกลับมาฝึก
อืม
กลับมาฝึกไง
หมายความว่า คนเราเกิดมาทุกคนทั้งหนูทั้งตุ๊ตุ๊เนี่ยน่าจะเคยอยู่กับช่วงอารมณ์ที่แบบมันไม่โอเค
ใช่
คำคำที่หลวงตาบอกว่าให้มันอยู่เท่าเดิมคือรู้แล้วก็จบอยู่แค่นั้น
ไม่ให้มันมา จะโกรธเนี่ยอย่าแม่งโกรธนาน ก็เข้ามาสวดมนต์ไปดิเข้ามาภาวนาดิเข้ามาพิจารณาดิเข้ามาแผ่เมตตาดิ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนคลื่นมันดิ
อ่า
ก็จบแล้ว
แล้วถ้าหนูเจอคนที่แบบ ทำให้หนูรำคาญทำให้หนูรู้สึก หงุดหงิดล่ะคะ
ถ้าถ้าเป็นหลวงตาเนี่ยหนีแล้ว
มันจะหนีได้ยังไงสมมุติว่าเรายัง
ทำไมทำไมจะหนีไม่ได้
อ่ะอย่างนี้หนูยกตัวอย่างสมมุติว่าวันนี้หนูจะต้องทำสถานธรรม แล้วมันก็จะต้องเจอคนที่หลากหลายมันยังอยู่กับโลกอะค่ะ แล้วคนเหล่านั้นน่ะก็งองแง หนูจะอยู่ยังไงอะคะ
มันมันจะไปยากอะไร สถานธรรมมันของใครล่ะ
ของเขาถวายหลวงตาแล้วอะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ ของใครอ่ะคนนั้นคนนั้นก็ไล่ไอ้พวกที่มัน ไม่ได้เรื่องราวก็ออกไปดิ
อืม
เขาให้มาฝึก ที่ถ้าเมืองหน้าเนี่ยด่ากันเนี่ยคุณต้องออกจากวัดแล้ว
นินทากัน
ไม่ได้ถ้ามีพยานเนี่ยเราเชิญท่านออก เพราะเราให้ท่านมาสวดมนต์
แสดงว่าสิ่งที่หลวงตาเก็บเอาไว้คือคนที่สวดมนต์และบันทึกบุญ
ถูก
โอ้ ถ้าใครใช้ปากในการบันทึกบาปหลวงตาก็ไม่เอา
ไม่อยู่ไม่ให้อยู่ฮะ
อ๋อสาธุค่ะ
เพราะมัน มันไม่มีประโยชน์อะไร
อย่างนี้ถ้าคนที่สวดมนต์แล้วยังคิดแย่หรือรู้สึกไม่ดีกับคนอื่นได้ง่ายเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่เผลอบันทึกบาปสิคะหลวงตา
แสดงว่าเวลา เวลาบันทึกเนี่ยไม่เปลี่ยนขึ้น ไม่เปลี่ยนมาสวดมนต์ไม่เปลี่ยนมา ภาวนา ไม่เปลี่ยนมาพิจารณาไม่มาเปลี่ยนมาแผ่เมตตาไม่เปลี่ยนมาคุยกับหลวงปู่
การคุย แสดงว่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนที่หลวงตาพูดเนี่ยแสแสดงว่าหลายหลายคนสวดมนต์ เปลี่ยนเปลี่ยนคลื่นแค่ตอนสวด
สวด ใช่
แต่ตอนไม่สวดลืมเปลี่ยน
มา เมามอยกันแล้ว มาพูดมา มาเผือกมามันมาอะไรไม่รู้ไม่รู้ คือยังกลับไปเหมือนเดิมไหม กลับไปทางโลกเหมือนเดิม ไม่ได้ต่อ
อ๋อ
ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้แผ่เมตตา ไม่ได้บันทึกบุญ ใช่ไหม
อืม
อืม
พอฟังอย่างนี้แล้วอะค่ะมันรู้สึกมองถึงตัวเองนะคะว่าทุกครั้งที่เราไม่ก้าวหน้าคือเรากำลังกลับไปมีพฤติกรรมที่
เหมือนเดิม
ไม่น่ารักเออไม่น่ารักเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิม ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้แผ่
หลวงตากา
ไม่ได้สวด ไม่ได้บันทึก
หลวงตาการันตีได้ไหมคะว่าสวดยังไงมันต้องสวดแบบไหนถึงเราจะเปลี่ยนที่ทำให้ตัวเราไม่ไป เยอะ
มันไม่ต้องพิจารณาหรอก
อืม
วันนี้อารมณ์อะไรเรา ไม่ดีมั่งเพราะเหตุอะไรอะ เออต้องพิจารณาแล้ว พรุ่งนี้ก็อย่าให้เกิด เพราะเราจะต้องพิต้องอธิษฐานทุกวันนะตอนเช้าเนี่ย ใช่ไหมล่ะ พอตื่น พอรู้สึกตัว เขาจะตื่นประมาณ
หก
ตีห้า
อ่าตีห้าหกโมงค่ะ
ประมาณนี้แหละ อืม ประมาณเนี้ย
ค่ะ
พอตื่นตีห้าเนี่ย เขาก็สวดก่อน นอนสวดแล้วก็ลุกขึ้นคุกเข่าแล้วก็
อืม
ถวายชีวิตหลวงปู่ แล้วก็สวด หรือก็ภาวนาอะไรก็ได้ แล้วก็อธิษฐาน
อ๋อ
วันนี้ข้าพเจ้าจะทรงอารมณ์อยู่ใน
กระ
กรรมฐาน
กระแสของบุญ
อยู่ในคลื่นของความดี
อืม
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ อธิษฐานเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย อธิษฐานทุกเรื่อง ตอนเช้าเนี่ย แล้วก็ ทำไปสิ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปดี
ค่ะ
ก่อนนอนก็ กราบ คุกเข่ากราบมองภาพ แล้วก็พิจารณาดิ
อ๋อ
ว่าวันนี้คลื่นมัน
ไปทางไหน
มัน มันยังอยู่ไหม มันมาไหม ไอ้คลื่นที่ไม่ดีเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
เออ ถ้ามันไม่มาแสดงว่าโอเควันนี้ดี
วันนี้ใช้ได้
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องระวังลักษณะอย่างเงี้ย
อืม
ฝึกทุกวันอย่างเงี้ย อธิษฐานแล้วก็พิจารณา อธิษฐานแล้วพิจารณา ตลอดทั้งวันก็ต้อง สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ใช่ไหมล่ะ
อืมค่ะ
เออ วนเวียนวนเวียนอย่างเนี้ย บางวันก็คุยกับหลวงปู่มั่ง โทรจิตกับท่านมั่ง แล้วแต่ สร้างพระมั่ง แล้วโน่นนั่นเนี่ย คือบุญน่ะ
อืม
อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนมาก็อยู่กับบุญไง บุญมันมีหลากหลาย
พอฟังหลวงตาแล้วจินตนาการภาพตามนะคะ หนูยังใช้ชีวิตทุกอย่างได้อย่างปกติเลย แต่ว่าทำให้ใจเนี่ยมาอยู่กับพระและกับบุญ
ใช่ ใช่
อย่าเผลอปล่อยไปอยู่กับโลกที่แบบโกรธเกลียดเครียดแค้นเศร้าเหงานอยแค่นั้นเอง
ใช่ ถูก ถูก มันก็ไปบันทึกขึ้นเหล่านั้นอีกละ กลับไปบันทึกอย่างเดิม
อย่างนี้ งั้นแสดงว่าการอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพระอยู่กับบทสวดเนี่ยช่วยในเรื่องของการเรียนรู้เวียนว่ายตายเกิดด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยฮะ จิตเริ่มเบาแล้วฮะ สวดเริ่มเพลินแล้วฮะ เริ่มพิจารณาแล้ว เริ่มแผ่แล้ว ความรู้สึกในการแผ่เริ่มมีความรู้สึกแล้ว เมื่อก่อนไม่มี
ไม่มี
พอตอนหลังเนี่ย พอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เริ่มมีละ
มันเพลิน
มีทุกคน
มันเบา
คนไม่มีความรู้สึกคือบ้า
อ่ามัน
รู้สึกหรือสานะคือบ้า
ก็คือลอยๆไป
ใช่ หูรับฟังมันต้องมีความรู้สึกใช่ไหม
ชอบไม่ชอบ
แต่เราจะเอาขึ้นเสียงเนี่ย มาเป็นประโยชน์หรือเปล่ากันเอง เราอยากฟังเป็นประโยชน์ก็ได้ เป็นโทษก็ได้ ใช่ไหม อยากฝึกบันทึกบุญก็ได้ อยากเสริมไปกับเขาก็ได้
งั้นแสดงว่าสิ่งที่กลั่นกรองให้สิ่งที่มันอ่าคนเขาเรียกว่าคนที่กลั่นกรองให้สิ่งที่ผ่านทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาจะเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์นี่คือตัวเราเท่านั้น
ถูกต้องฮะ
คือ